ตอนที่สามสิบห้ากิมตุ้งเดินได้ เวลานี้ของอดีตชาติบุตรสาวคนรองตระกูลหลินที่อยู่ข้างบ้านของเขาได้กลิ้งตกจากภูเขาแล้วจมน้ำตายทว่าตอนนี้นางไม่เพียงยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นแต่นางยังมีสติปัญญาดั่งเช่นคนปกติอีกด้วย หากกล่าวว่าการล่าสัตว์เป็นความรู้ใหม่ที่นางได้เรียนรู้จากพรานหวังเช่นนั้นการทำอาหารเล่าเขาไม่เชื่อในเรื่องของพรสวรรค์แฝงอันใดทั้งสิ้น ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือในร่างของบุตรสาวคนรองตระกูลหลินมีดวงวิญญาณอื่นมาอาศัยอยู่ พอคิดได้ว่าบางทีเด็กโง่บุตรสาวคนรองตระกูลหลินอาจฟื้นคืนชีพเหมือนกับตน ดังนั้นนางอาจเป็นคนในยุคสมัยเดียวกับเขาหรือคนในยุคสมัยที่ล้ำหน้ากว่าและอาจเป็นผู้มีความสามารถมากกว่าเขาก็ได้เจียงโม่หานคิดได้เช่นนั้นก็เกิดความรู้สึกกระสับกระส่ายและร้อนรนเหมือนกำลังนั่งอยู่บนเปลวไฟ ในแววตาของเจียงโม่หานเผยให้เห็นความเยือกเย็นเขาจะไม่ยอมให้มีผู้ใดมาอยู่เหนือการควบคุมของตนและมารบกวนแผนการเด็ดขาด เช้าตรู่วันต่อมาหลินเว่ยเว่ยออกจากบ้านก็พบเข้ากับบัณฑิตหนุ่มหน้าหวานคนเดิม นางจึงโบกมือแล้วกล่าวทักทายด้วยความเป็นมิตรเสี่ยวหานเหตุใดไม่นอนพักอยู่บนเตียงท่านหมอก็บอกแล้วมิใช่หรือว่าเจ้าต้องนอนพักให้มาก ผู้ใดคือเสี่ยวหานเสี่ยวหานเป็นชื่อที่เจ้าเรียกข้าใช่หรือไม่เจ้าจะอาศัยว่าตัวใหญ่กว่าแล้วทำทีว่าเป็นผู้อาวุโสต่อหน้าข้าหรือมิช้าก็เร็วข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ว่าผู้ใดกันแน่เป็นผู้อาวุโสอย่างแท้จริง ตอนนี้เขาชักจะเชื่อแล้วว่านางมิได้เกิดใหม่อย่างที่คิดเพราะไม่มีผู้ใดกล้าดูถูกดูแคลนอำนาจในอนาคตของตนรวมถึงไม่มีผู้ใดกล้าดูหมิ่นโฉฝูผู้แสนเลือดเย็นคนนี้ ข้าออกมาหาที่สงบเพื่ออ่านตำราเจียงโม่หานปรับอารมณ์อย่างรวดเร็วแล้วตอบเสียงเรียบ หลินเว่ยเว่ยยังโน้มน้าวเขาด้วยความเป็นห่วงไม่ว่าอย่างไรก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีเสียก่อนร่างกายก็เปรียบเสมือนเสาหลักส่วนการร่ำเรียนเปรียบเสมือนการลงทุนดูใบหน้าเล็กๆที่งดงามมาดั่งสตรีของเจ้าสิไหนจะผิวขาวซีดไร้เลือดฝาดนั่นอีกรอให้ข้ากลับมาจากในเมืองแล้วจะจับไก่ป่ามาต้มน้ำแกงบำรุงให้เจ้า คำที่เอ่ยออกมาจากปากของนางเหมือนไร้สาระแม้คล้ายไม่ตั้งใจไม่จริงจังทว่าดูเป็นธรรมชาติมากเมื่อฟังแล้วก็ให้ความรู้สึกราวกับว่านางกำลังเป็นห่วงเป็นใยเขาจริงวิญญาณที่อยู่ในร่างของเด็กอ้วนผู้นี้แท้จริงเป็นวิญญาณเช่นใดกันเจียงโม่หานมองนางด้วยสายตาพินิจพิเคราะห์เล็กน้อย เหตุใดเอาแต่จ้องข้าเช่นนี้เพราะข้างดงงามใช่หรือไม่หลินเว่ยเว่ยยกมือลูบแก้มแล้วกระพริบตาปริบๆราวกับสาวน้อยขี้อายทว่าในแววตาของนางเต็มไปด้วยความเย้าแหย่ เจียงโม่หานแทบทนมองไม่ไหวพูดกันตามความจริงถ้านางไม่ทำตัวแปลกจนเกินไปด้วยใบหน้ากลมๆที่จิ้มลิ้มคิ้วเรียวโก่งเป็นก้านหลิวดวงตาราวกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวพร้อมริมฝีปากเล็กรับกับจมูกโด่งได้รูปรวมถึงผิวที่ขาวเนียนละเอียดเหมือนทางหยวนหนึ่งที่เพิ่งออกจากหม้อแม้ไม่ได้งดงามราวเทพธิดาทว่าก็พอไปวัดไปวาได้เลย บัดนี้เขาได้เหลือบไปเห็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งเข้านั่นคือแมวป่ามิใช่หรือแถมยังมีชีวิตอยู่ด้วยเมื่อชาติที่แล้วเขาเคยเลี้ยงเจ้าตัวนี้อยู่หนึ่งตัวสีขนของมันจางกว่าตัวนี้เล็กน้อยนอกจากนี้ยังตัวเล็กกว่าด้วยสัตว์ป่าชนิดนี้มีความเจ้าเล่ห์และนิสัยดุร้ายขนาดว่าผู้บังคับบัญชาเยี่ยงเขายังต้องออกแรงและหมดกำลังมากมายกว่าที่จะฝึกให้มันเชื่องได้ และเมื่อเขาเห็นว่าแมวป่าที่เดิมนิสัยดุร้ายป่าเถื่อนกำลังถูกนางหิ้วหนังคอด้วยท่าทีน่าสงสารจับใจแถมดวงตาของมันยังกระสับกระส่ายคล้ายรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเห็นได้ชัดว่านี่มิใช่แมวป่าที่ถูกฝึกให้เชื่องทว่าเหตุใดมันจึงไม่กล้าแสดงสัญชาตญาณดิบเมื่ออยู่ภายใต้การควบคุมของนาง พอเห็นว่าบัณฑิตหนุ่มกำลังจับจ้องมาที่แมวป่าในมือของตนหลินเว่ยเว่ยจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าเจ้าตัวนี้คือแมวป่าชนิดหนึ่งขนที่หนาของมันสามารถให้ความอบอุ่นได้เป็นอย่างดีร่างกายของเจ้าดูผอมแห้งและดูไม่แข็งแรงเช่นนั้นให้ข้าถลกหนังมันมาทำเสื้อกั๊กให้เจ้าดีหรือไม่ เจียงโม่หานมองออกอย่างชัดเจนว่าสัตว์ป่าตัวนี้กำลังตัวสั่นด้วยความกลัวเมื่อได้ยินในสิ่งที่นางกล่าวออกมา คราวนี้มันจึงมิกล้าแม้แต่จะขยับเขยื้อนตัวสักนิดราวกับว่ามันกำลังพยายามทำให้ดูไร้ตัวตน ขอบใจสำหรับความปรารถนาดีของเจ้าเจียงโม่หานเดินพลาออกไปเพราะถ้าเขาไม่รีบเดินออกไปก็มีหวังว่าจะควบคุมตัวเองไม่ได้และคงตะโกนใส่หน้านางไปแล้ว เฮ้อโมโหอีกแล้วหรือข้าพูดอันใดผิดคนรูปงามมักเจ้าอารมณ์แต่ถึงอย่างไรก็ยังพอให้อภัยได้เพราะเขาหน้าตาดีหลินเว่ยเว่ยหันไปแลบลิ้นปลิ้นตาไล่หลังเขาแล้วพึมพำออกมา การที่มีประสาทสัมผัสดีเกินไปก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีเจียงโม่หานกำหมัดเอาไว้แน่นพลางคาดโทษและจำชื่อของเด็กอ้วนคนนี้ไว้ไม่ลืม นางเฟิงเดินถือผ้าปักออกมาแล้วถามหลินเว่ยเว่ยว่าเด็กน้อยเจ้าจะไปในเมืองหรือเช่นนั้นช่วยนำผ้าปักของน้าไปส่งที่โรงปักผ้าได้หรือไม่ ในเมื่อเป็นเรื่องที่นางสามารถทำให้ได้อยู่แล้ว ดังนั้นหลินเว่ยเว่ยจึงไม่ลังเลที่จะตอบรับนางเฟิงแค่บอกให้อีกฝ่ายพูดชื่อของตนในขณะเอาผ้าไปส่งหลังจากนั้นก็บอกราคาของผ้าปักผืนนี้คร่าวๆแล้วกล่าวขอบคุณ หลินเว่ยเว่ยหยิบงานผ้าปักแล้วไปพบพรานหวังที่ทางเข้าหมู่บ้านจากนั้นทั้งสองก็พากันเดินเข้าเมือง พรานหวังเห็นว่าแมวป่าในมือของนางยังมีชีวิตอยู่เขาจึงแนะนำว่าแมวป่าเป็นเป็นย่อมมีราคาสูงกว่าตัวที่ตายแล้วหากเจ้าต้องการขายให้คนในเมืองข้าเกรงว่าราคาองค์มันจะไม่ค่อยดีเท่าไรนักสู้เจ้าลองไปเสี่ยงโชคที่ท่าเรือดีกว่ามิแน่ว่าเจ้าอาจโชคดีได้พบพวกคุณชายจากตระกูลสูงศักดิ์แล้วพวกเขาอาจสนใจมัน ได้เช่นนั้นข้าจะลองไปเสี่ยงโชคที่ท่าเรือหากภายในสองวันนี้ข้าขายมันไม่ได้ข้าก็จะฆ่ามันแล้วขายเนื้อกับหนังแทนหลินเว่ยเว่ยมองไปยังแมวป่าที่แกล้งตายจนเปิดเปลือกตาขาวนางจึงแกล้งแหย่มันเล่น เมื่อมาถึงในเมืองหลินเว่ยเว่ยจึงแยกกับพรานหวังแล้วเดินไปยังโรงปักผ้าตระกูลอู หลงจู้โรงปักผ้าได้รับคำสั่งจากคุณชายมาก่อน เมื่อเห็นฝีมือการปักที่คุ้นเคยนี้จึงกล่าวกับหลินเว่ยเว่ยว่านางเฝิงจากหมู่บ้านฉือลีโกได้ฝากผ้าปักนี้ให้เจ้านำมาส่งใช่หรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้าจงนำผ้าปักกลับไปแล้วบอกนางว่าโรงปักผ้าของข้าไม่รับซื้องานปักของนางแล้ว หลินเว่ยเว่ยจึงถามกลับด้วยความโมโหเพราะเหตุใดกันทั้งที่ฝีมือดีเพียงนี้เหตุใดไม่รับซื้อจะว่าไปแล้วก็ต้องมีเหตุผลสิจริงหรือไม่ หลงจู้โรงปักผ้าจึงกล่าวพร้อมแสดงสีหน้าหยิ่งยโสออกมาก็ให้นางไปถามบุตรชายเองสิ บัณฑิตหนุ่มคนนั้นน่าหรือนิสัยและถ้อยคำของเขาพานหาเรื่องจริง ดังนั้นหลินเว่ยเว่ยจึงเก็บงานปักของนางเฝิงแล้วเดินไปทางท่าเรือณท่าเรือของเขตเร่นอันมีเรือจอดอยู่หลายลำบรรดาลูกจ้างขนของบนเรือต่างก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นมีทั้งเสียงตะโกนของพ่อค้าหาบเร่และเสียงตะโกนสั่งงานผสมผสานเข้าด้วยกันจึงทำให้กลายเป็นภาพที่มีชีวิตชีวามากนัก นางวางแมวป่าลงพื้น จากนั้นก็แก้เชือกที่มัดขามันออกแล้วถอดตะกร้อครอบปากให้จนเหลือไว้เพียงเชือกเส้นใหญ่ซึ่งล่ามคอมันไว้ แมวป่าแยกเขี้ยวใส่หลินเว่ยเว่ยจึงยกกำปั้นขึ้นมาเตือนมันจึงทำให้มันหน้าจ่อยทันทีแล้วก็รีบแกล้งนอนตายอยู่บนพื้น หลินเว่ยเว่ยเห็นเช่นนั้นจึงแกล้งขู่มันตายแล้วหรือเช่นนั้นข้าจะถลกหนังของเจ้า แมวป่าที่ได้ยินเช่นนั้นก็รีบลุกพรวดทันทีขนหนาฟูของมันสั่นสะท้านแล้วมองนางอย่างไม่ยอม ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าสัตว์ป่าตัวนี้น่าสนใจไม่น้อยเสียงชายหนุ่มที่ดูแข็งแกร่งดังขึ้นจากข้างหลังของนาง หลินเว่ยเว่ยจึงหันกลับไปมองนางไม่รู้ว่ามีคุณชายตระกูลสูงศักดิ์ที่อายุประมาณยี่สิบปีโผล่มาจากที่ใดตั้งสองคนคนหนึ่งสวมเสื้อคลุมสีแดงเข้มและมีดิ้นสีทองปักอยู่รอบคอเสื้อกับแขนเสื้อรอบเอวผูกด้วยแถบเมฆมงคลลวดลายประณีตสีเดียวกับชุดมวยผมของเขาถูกครอบด้วยกวานสองสีเงินแวววาวซึ่งถูกประดับด้วยหยกขาวทรงคุณค่าอย่างยิ่ง หากเจียงโม่หานยืนอยู่ตรงนี้ด้วยแค่มองปราดเดียวเขาก็สามารถจดจำบุรุษในชุดสีแดงเข้มได้เป็นอย่างดีนั่นเพราะว่าชายคนนี้คือพระโอรสลำดับที่เจ็ดแห่งราชวงศ์ปัจจุบันและถ้าให้เอ่ยถึงผู้ที่เจียงโม่หานเกลียดชังที่สุดองค์ชายเจ็ดพระองค์นี้ก็คือหนึ่งในนั้น ส่วนชายอีกคนหนึ่งสวมชุดคลุมสีดำทั้งตัวตรงเอวห้อยแถบพู่เอาไว้แขนทั้งสองข้างกอดอกไว้แน่นคิ้วที่คมประดุจกระบี่ของเขาเลิกขึ้นเล็กน้อยและดวงตาที่คมกริบทำให้เขาดูเหมือนคนที่ไม่มีความอดทนเท่าใดนัก คุณชายผู้สูงศักดิ์สองท่านนี้ดูรูปงามและมีบุคลิกไม่ธรรมดาทว่าในสายตาของหลินเว่ยเว่ยเห็นทั้งคู่ไม่ต่างอันใดจากกิมตุ้งเดินได้ หนึ่งทังหยวนคือขนมดั้งเดิมของชาวจีนทำจากแป้งข้าวเหนียวปั้นเป็นก้อนกลมใส่ไส้หน้าตาคล้ายขนมหัวล้านของไทยแต่ลูกใหญ่กว่านิยมรับประทานกันในวันเทศกาลหยวนเซียวหรือเทศกาลโคมไฟของทุกปี สองกวนคือสิ่งที่ชนชั้นสูงใช้สวมครอบมวยผมบนศีรษะเพื่อเป็นเครื่องบอกระดับยศศักดิ์